อ๋อโอเคโอเค เยี่ยม สอง เยี่ยมโอเคครบ สี่อัน โอเค อันนี้เป็นไม้เทนนิสนะครับ วันนี้นะครับวัน พุธที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด เวลา สี่โมงเย็นยี่สิบหกนาที ก็ เรา รีวิวเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีนะครับ นี่ เดี๋ยวไปตีเทนนิสกัน โอเค